สวัสดีครับก็มาอยู่ในผม ICE gamer TV แบบจอกับด้าน สังเกตที่ตาผมดูดีๆ มันเหมือนปีศาจซะเหลือเกิน แต่ตอนนี้ ผมจะมาดูผลลัพธ์จากช่องคลิปด่าช่อง Thanks for watching ใน Roblox กัน แต่ผลออกมาก็คือ dislike 257 dislike ไลค์แค่7ไม่นะ ไม่ ทำไมทุกคนต้องทำแบบนี้ มัน เอ้ย พี่แค่ทำให้พี่ Thanks for watching แชทได้เองนะทำไมต้องเป็นแบบนี้ด้วย ทุกคนเอาแย่ซะเหลือเกิน ทำไมทุกคนต้องทำแบบนี้ด้วย ไม่น่ามีเหตุผลเลย นี่ เพราะอย่างนั้นแหละ พี่ถึงได้ปิดแชทไว้ เพราะทุกคนด่าพี่กันหมด แต่ก็มีคนชมน้อยมาก แต่ไม่เป็นไร เรายังมีผู้ติดตามอยู่5 คน แต่ตอนนี้ ก็เหมือนเดิมสุดยอด แล้วมาคารอบ535เนี่ย Roblox ผมเล่นน้อยมาก เล่นโบคุโน Roblox ดิมัสตาร์ดน้อยมาก แต่ที่มากที่สุดก็คือบูกาบูกา นี่แหละ ใครชมพี่ก็สามารถ add พี่ได้เลยนะ ชื่อมันคารอบ53ไม่ใช่55535ย้ำอีกทีมาคารอบ55535ก็คือ M พิมพ์ใหญ่พิมพ์เดียว แล้วก็ A K A L O V A K A L O V ตัวนี้ต้องพิมพ์เล็กนะครับ แล้วก็เลข55535ย้ำอีกที55535งั้น คลิป 257 ดิสไลค์สุดทรมานก็หยุดเท่านี้นะ สวัสดี สวัสดีสวีดัตไม่สวัสดีครับ